เรื่องราวในวันนี้ครับคุณผู้ฟังเป็นเรื่องราวของคุณกัน เรื่องที่คุณกันเล่าให้ผมฟังเนี่ยมันเกิดขึ้นในตอนที่คุณกันกับเพื่อนๆไปเที่ยวกางเต็นท์ด้วยกันครับ เรื่องราวนี้คุณกันเขาจำได้ดีนะครับว่ามันเป็นเรื่องในช่วงแรกๆที่คุณกันเริ่มท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติคือก่อนหน้านั้นคุณกันเขาก็เป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะเที่ยวในสถานที่ยอดฮิตยอดนิยมมากกว่าพอลองมากางเต็นท์ตั้งแคมป์ครั้งหนึ่งแล้วทีนี้ก็ติดใจยาวเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับก็คือคุณกันกับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือคุณภูมิมีวันลาที่ออฟฟิศตรงกันครับคุณผู้ฟังคือทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันครับแล้วก็ทำงานด้วยกันอยู่ในที่เดียวกันคืออยู่ออฟฟิศเดียวกันตั้งแต่หลังเรียนจบเลย และในช่วงที่เกิดเรื่องครับพอดีว่าเดือนนั้นเนี่ยวันหยุดของทั้งคุณกันและก็คุณภูมิดันหยุดตรงกันทั้งสองคนเขาก็เลยนัดจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันแล้วก็หาอะไรดื่มกันสักหน่อยโดยในทริปนี้ครับคุณผู้ฟังจะมีเพื่อนร่วมชะตากรรมที่นอกเหนือจากคุณกันและก็คุณภูมิแล้วเนี่ยจะมีเพื่อนอีก2คนซึ่งเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันตั้งแต่สมัยที่ทั้งหมดเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันเลย ในตอนแรกครับคุณกันกับเพื่อนๆก็วางแผนกันนะครับว่าจะไปเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพอย่างเช่นพัทยาหรือไม่ก็บางแสนชะอำหัวหินอะไรพวกนี้ครับจะได้ไม่ต้องขับรถไกล ความตั้งใจหลักๆเนี่ยก็คือในวันหยุดจะเปลี่ยนที่ดื่มกันแค่นั้นเองแต่ว่าคุณภูมิสิครับออกความเห็นต่างว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองหาบรรยากาศธรรมชาติที่ป่าเขากันดูบ้างซึ่งมันจะคนละฟีลกับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่เคยไปมาครับและด้วยความที่คุณกันกับเพื่อนคนอื่นๆเนี่ยไม่เคยกางเต็นท์มาก่อนเลยก็เลยตอบตกลงไปอย่างงงๆครับตั้งใจว่าจะหาประสบการณ์ใหม่ๆอีกทั้งตอนนั้นเนี่ยเสียงส่วนใหญ่ก็ตกลงว่ายังไงคุณกันเองก็ต้องทำตามนั้นก็เลยไม่ได้แย้งอะไรคุณภูมิไป หลังจากที่ตกลงกันเรียบร้อยแล้วครับคุณภูมิก็เป็นคนจัดการหาจุดกางเต็นท์แล้วก็ดูรายละเอียดการเข้าไปกางเต็นท์ต่างๆนานาในตอนนั้นแหละครับเป็นครั้งแรกที่คุณกันเองก็เพิ่งรู้ครับว่าจุดกางเต็นท์เนี่ยมันมีกฎข้อห้ามอะไรต่างๆพอสมควรคือมันเป็นเขตของป่าครับคุณผู้ฟังไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่จะใครเดินเข้าไปกางเต็นท์ก็ได้ในสถานที่พวกนั้นเนี่ยมันจะมีเจ้าหน้าที่คอยกำกับดูแลอยู่เสมอและก็ต้องมีกฎระเบียบพอสมควร จนท้ายที่สุดครับคุณกันกับเพื่อนๆก็ได้สถานที่ที่ต้องการจะไป ที่นั่นก็คือจุดกางเต็นท์แห่งหนึ่งที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในวันที่ออกเดินทางครับคุณกันและก็เพื่อนอีก3คนเนี่ยเดินทางมารถคันเดียวกันวางแผนเอาไว้ครับว่าวันแรกเนี่ยจะกางเต็นท์นอนส่วนวันที่2จะไปพักกันที่โรงแรมแล้วก็แวะเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆก่อนที่จะกลับบ้านแล้วก็จบทริปในครั้งนี้ ในตอนที่เดินทางมาถึงสถานที่กางเต็นท์ครับมันก็จะมีการลงทะเบียนก่อนเข้าและทางสถานที่เนี่ยก็จะขอเบอร์ญาติขอเบอร์คนติดต่อต่างๆนานาคาดว่านะครับน่าจะเป็นการกันนักท่องเที่ยวพลัดหลงจนเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องตามหาญาติอะไรทำนองนั้น ซึ่งในตอนที่มาถึงที่นี่ครับเวลาในช่วงนั้นเนี่ยมันก็เย็นมากแล้ว จำได้ครับว่าลานจอดรถที่นี่เนี่ยมันมีรถจอดเต็มไปหมด และหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จที่เจ้าหน้าที่ที่จุดแรกเนี่ยเขาก็พาเดินขึ้นไปที่จุดกางเต็นท์ซึ่งในจุดนั้นมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวสภาพวันหยุดทั่วไปเลยครับคุณผู้ฟังคือคนกางเต็นท์เยอะมากเยอะซะจนแบบคุณกันเขาคิดว่าแต่ละเต็นท์เนี่ยเขามาด้วยกันหรือเปล่าคือกางเต็นท์แทบจะติดๆกันหมดเลยมันหาความเป็นส่วนตัวไม่ได้เลยครับ และพอเห็นแบบนั้นครับคุณภูมิเขาก็เลยถามพี่เจ้าหน้าที่ไปว่ามีจุดอื่นที่คนน้อยกว่านี้ไหมซึ่งพี่เจ้าหน้าที่เขาก็หยิบวิทยุสื่อสารที่เหน็บอยู่ที่เอวขึ้นมาพูดครับ เหมือนกับพูดกับเจ้าหน้าที่อีกท่านหนึ่งที่เขาถามประมาณว่าจุดนั้นคนเยอะไหมจุดนั้นคนแน่นไหม ซึ่งพอคุยไปคุยมาพี่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกครับว่าจริงๆเนี่ยมันเต็มหมดแล้วเพราะว่าพวกคุณกันเนี่ยมาตรงกับวันหยุดพอดีแถมช่วงนั้นเนี่ยมันยังเป็นช่วงงานอะไรสักอย่างคนก็เลยเยอะครับคือคนมากางเต็นท์แล้วก็รอเที่ยวงานประจำปีอะไรแถวนั้นเนี่ยแต่คุณกันเขาจำชื่องานไม่ได้นะครับคนก็เลยเยอะกว่าปกติเป็นพิเศษ และอยู่ๆพี่เจ้าหน้าที่คนนั้นเขาก็ถามขึ้นมาว่าเคยกางเต็นท์ที่อื่นมาบ้างหรือยัง ซึ่งคุณภูมิเขาก็บอกครับเหมือนพูดสวนขึ้นไปครับว่าเคยหลายครั้งแล้ว ท้ายที่สุดครับหลังจากบทสนทนานั้นพี่เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่ามันมีจุดจุดหนึ่งเนี่ยไม่ได้เปิดให้กางเต็นท์แล้วเพราะว่าพื้นที่นั้นเนี่ยกำลังจะปรับปรุงหน้าดินหรือว่าปรับปรุงคันดินอะไรสักอย่าง ที่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ห่างจากตรงนี้ไม่มากจะไปกางเต็นท์ตรงนั้นไหมเพราะว่าจุดนั้นเนี่ยมันเป็นจุดกางเต็นท์เก่าที่ตอนนี้ไม่ได้เปิดให้กางเต็นท์แล้ว และพอได้ยินแบบนั้นครับพวกของคุณกันเองก็ไม่ได้ติดอะไรครับขอพี่เจ้าหน้าที่เขาเดินไปดูก่อน กะว่าถ้าอยู่ไม่ได้หรือว่าตรงนั้นเนี่ยมันไม่น่าอยู่จริงๆก็จะลงมากางเต็นท์ด้านล่างเนี่ยแหละเบียดเบียดกับคนอื่นเขาหน่อย แต่พอขึ้นไปดูครับทุกคนเนี่ยก็ลงความเห็นว่าอยู่ได้และจุดตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆด้วยน่าจะสะดวกกว่าครับเวลาเข้าห้องน้ำเพราะว่าที่ด้านล่างเนี่ยคนค่อนข้างเยอะน่าจะต้องแย่งกันเข้าห้องน้ำน่าดู แต่ว่าจุดกางเต็นท์ตรงนี้ครับถ้าหากว่าถามคุณกันคุณกันบอกว่าภาพแรกที่เห็นเนี่ยมันคือจุดกางเต็นท์ร้างมากกว่า คือมันค่อนข้างเงียบสงบก็จริงครับว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยต้นไม้มันจะมีไม้เลื้อยโยงไปโยงมาคือมันเหมือนกับพื้นที่ที่ค่อนข้างจะขาดการดูแลแล้วมันจะต่างกับจุดกางเต็นท์ด้านล่างครับที่พื้นดินเนี่ยจะถูกตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วก็ปรับหน้าดินเพื่อกางเต็นท์อย่างดี แถมทัศนวิสัยตรงนั้นเนี่ยการมองเห็นมันก็ดีกว่ามากครับคือมันจะเห็นวิวชัดเจนกว่าเพราะว่ามันไม่มีไม้เลื้อยมาบดบังวิว และหลังจากนั้นครับหลังจากที่ได้จุดกางเต็นท์แล้วคุณภูมิกับเพื่อนก็กางเต็นท์กันในทันทีคือรีบกางให้เร็วที่สุดครับเพราะว่าเวลาในตอนนั้นเนี่ยมันช่วงเย็นมากแล้วและพอกางเต็นท์เสร็จคุณภูมิกับเพื่อนก็เริ่มทำอาหารพร้อมกับเปิดเครื่องดื่มดื่มกันในทันที สถานที่ตรงนั้นครับมันเป็นจุดที่ค่อนข้างจะเปลี่ยวมากแถมยังมีไฟฟ้าอยู่แค่ดวงเดียวคือจุดที่เป็นห้องน้ำที่พี่เจ้าหน้าที่คนนั้นเขาเปิดเอาไว้ให้และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็คือไฟที่เต็นท์ที่พวกของคุณกันเตรียมมาเองนั่นแหละครับคือมันไม่ใช่ไฟของสถานที่ คุณกันจำได้ดีครับว่าเวลาตอนนั้นเนี่ยน่าจะประมาณ2 ทุ่มได้พี่เจ้าหน้าที่เขาก็เดินส่องไฟฉายขึ้นมาครับพร้อมกับถามไถ่พวกคุณกันว่าอยู่ได้ไหมและในตอนนั้นเนี่ยพวกคุณกันกับพวกคุณภูมิก็เริ่มเมาแล้วครับตอบพี่เจ้าหน้าที่ไปครับว่าอยู่ได้แน่นอน คือมันเหมือนกับพี่เขาเดินตรวจความเรียบร้อยของสถานที่ตามปกตินั่นแหละแล้วก็แวะขึ้นมาถามเฉยๆ พี่เขาเดินมา2ครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยก็คือตอน2 ทุ่มส่วนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าๆเกือบจะ4 ทุ่มได้ แต่ว่าครั้งที่2นี่มันแปลกครับคือพี่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเอาด้ายสีแดงมาผูกไว้ที่หน้าเต็นท์ของพวกคุณกันคือผูกทั้ง2หลังเลยนะครับผูกไว้หลังละเส้นโดยที่พี่เขาให้เหตุผลว่าเขาผูกแจกทุกเต็นท์นั่นแหละทุกคนจะได้หลับสบาย ในชั่วโมงนั้นครับคุณกันเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับดื่มกันอย่างเดียวและพี่เขาพูดอะไรเนี่ยก็ไม่มีใครสนใจเลยสักคนแถมยังชวนพี่เขาดื่มอีกนะครับ โดยพี่เจ้าหน้าที่เขาก็กำชับนะครับว่าหลัง4 ทุ่มเนี่ยให้เบาเสียงลงแล้วก็งดเสียงเพลง แล้วก็อย่าทิ้งขยะไว้หน้าเต็นท์ด้วยเดี๋ยวสัตว์ป่ามันจะมาคุ้ยของเอา ในตอนที่พี่เขาพูดครับมีเพียงแค่คุณกันคนเดียวครับที่ตอบรับพี่เขาไปเพราะว่าตัวคุณกันเองเนี่ยดื่มน้อยสุดและก็ยังมีสติมากที่สุด และหลังจากที่พี่เขากลับไปคุณกันคิดว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศมันยิ่งดึกก็ยิ่งวังเวงคือมันเย็นแบบบอกไม่ถูกครับและก็มีทั้งเสียงแมลงทั้งเสียงสัตว์ป่าดังขึ้นมาเป็นพักๆซึ่งเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันน่าจะเป็นเสียงของกวางป่า และพอดึกได้ที่คุณกันเองก็จำไม่ได้ครับว่าตอนนั้นเนี่ยตีสองเท่าไหร่รู้เพียงแค่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันตีสอง เต็นท์ที่คุณกันนอนจะมีคุณกันกับคุณภูมิส่วนอีกเต็นท์หนึ่งก็จะเป็นเพื่อนอีก2คนที่เมาแล้วก็นอนหลับไป เรื่องแปลกๆที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ทุกคนเข้านอนเนี่ยเวลาตอนนั้นน่าจะหลังจากนั้น1ชั่วโมงได้คุณกันเองได้ยินเสียงขึ้นมาจากนอกเต็นท์ครับคือมันเป็นเสียงเหมือนกับเท้าคนวิ่งผ่านเต็นท์ และที่สำคัญคือมันเป็นเสียงของเท้าหลายเท้าคล้ายกับคนวิ่งเป็นกลุ่มคุณกันเองในตอนนั้นพอตื่นขึ้นก็กล้าๆกลัวๆตอนนั้นยังคิดเข้าข้างตัวเองนะครับว่าเป็นพี่เจ้าหน้าที่หรือเปล่า แต่คิดแล้วคิดอีกมันก็ไม่น่าใช่เพราะว่าพี่เขาขึ้นมา2ครั้งแล้ว และทุกครั้งที่ขึ้นมาเนี่ยพี่เขามาคนเดียวตลอดแต่เสียงที่คุณกันได้ยินในตอนนี้คือเสียงเท้าของคนหลายคนกำลังวิ่ง ด้วยความกลัวครับคุณกันเองก็เลยหันไปสะกิดคุณภูมิที่นอนหลับอยู่ให้ขึ้นมาช่วยดู แต่คุณภูมิเนี่ยดันเมามากครับหลับไม่รู้เรื่องเลย คุณกันในตอนนั้นด้วยความที่ห่วงว่าจะมีอันตรายหรือเปล่าตัวเองก็เลยค่อยๆลุกขึ้นจากที่นอนแล้วก็รูดซิปที่หน้าเต็นท์ออกเล็กน้อย รูดเอาให้เพียงแค่พอสายตามองรอดผ่านออกไปได้และภาพตรงหน้าของคุณกันตอนนี้ก็คือเงาสีดำของคนหลายคนคนทุกคนตรงนั้นเนี่ยแต่งตัวเหมือนกันหมดคล้ายกับชุดเครื่องแบบของทหารแต่มันไม่ใช่ทหาร คือชุดที่พวกเขาใส่เนี่ยมันเป็นโทนสีเดียวกัน คุณกันเห็นคนพวกนั้นกำลังเดินไปเดินมาคล้ายกับคนกำลังเดินตรวจอะไรสักอย่าง และในขณะที่คุณกันกำลังทึ่งอยู่กับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าคนพวกนั้นที่กำลังเดินอยู่อยู่ๆเขาก็หยุด และก็หันหน้าพรึบมาทางคุณกัน เท่านั้นแหละครับคุณกันเองก็รีบรูดซิปคืนแล้วก็เอาผ้าห่มมาคลุมโปงแต่เสียงเท้าของคนพวกนั้นเนี่ยเขาก็ค่อยๆดังขึ้นมาเรื่อยๆ เหมือนกับคนพวกนั้นกำลังมุ่งตรงมาที่เต็นท์ของคุณกัน และไม่นานนะครับอยู่ๆเสียงเท้าที่หน้าเต็นท์มันก็หยุดลงพร้อมกับเสียงของผู้ชายคนหนึ่งที่ดังขึ้นมาด้วยน้ำเสียงดุดันว่า แสดงตัว ตอนนั้นคุณกันตกใจมากเลยครับหันไปเขย่าตัวคุณภูมิเขย่าเขย่าเขย่าแต่ยังไงคุณภูมิก็ไม่ยอมตื่นขึ้นมาและไม่นานหลังจากสิ้นเสียงคำพูดของผู้ชายคนนั้นมันก็มีเสียงเท้าของคนที่กำลังเดินวนอยู่รอบเต็นท์คุณกันคือเดินแบบเป็นจังหวะครับเหมือนกับคนพวกนั้นเนี่ยเขากำลังเดินสวนสนามรอบเต็นท์ของคุณกันตอนนั้นคุณกันรู้ได้ในทันทีครับว่าตัวเองเนี่ยเจอผีอย่างแน่นอน เพราะว่าไม่มีคนดีๆที่ไหนเขามาเดินขบวนกันกลางดึกในป่าเปลี่ยวๆแบบนี้หรอกไฟฉายสักอันก็ไม่มีคนถือสักคนอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเดินทางในป่ามันต้องมีตะเกียงไต้ฝุ่นหรือว่าไฟนำทางอะไรสักอย่าง แต่นี่มันเหมือนกับว่าคนพวกนั้นเขาสามารถมองเห็นในความมืดได้ คุณกันจำได้ดีครับคุณกันไม่ได้ตอบอะไรกลับไปแล้วก็เอาผ้าห่มเนี่ยคลุมโปงอยู่ทั้งคืนเลยและตัวคุณกันเองก็ไม่รู้ด้วยครับว่าเสียงเท้าที่เดินอยู่รอบเต็นท์มันหยุดไปตั้งแต่เมื่อไหร่คุณกันมารู้ตัวอีกทีครับก็คือแสงอาทิตย์ส่องเข้ามาที่หน้าของคุณกันในตอนเช้าซึ่งมันก็แปลกมากครับเพราะว่าแสงอาทิตย์ที่รอดเข้ามา มันรอดมาจากรูซิปที่หน้าเต็นท์ซึ่งเมื่อคืนคุณกันมั่นใจครับว่าตัวเองปิดซิปไปแล้วอย่างแน่นอน และจะบอกว่าเป็นคนข้างนอกรูดเนี่ยก็ไม่น่าใช่เพราะว่าซิปมันเป็นแบบซิป2ชั้นคือถ้าหากเข้ามาในเต็นท์แล้วเนี่ยซิปมันจะสามารถรูดได้จากข้างในเท่านั้น ในตอนที่ตื่นขึ้นมาคุณกันเองก็งงๆนะครับลุกขึ้นมาจากที่นอนแล้วก็มานั่งทบทวนว่าเมื่อคืนเนี่ยตัวเองเจออะไร และสิ่งที่ตัวเองเจอเนี่ยตัวเองเจอกับตาหรือว่าตัวเองฝันไป คือคุณกันในตอนนั้นแยกไม่ออกเลยครับเพราะว่าเมื่อคืนหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้และถ้าหากคุณกันฝันจริงๆทำไมซิปที่หน้าเต็นท์มันถึงถูกรูดลงคุณกันในตอนนั้นก็เลยปลุกคุณภูมิที่นอนอยู่ข้างๆครับแล้วก็ถามคุณภูมิไป ว่าเมื่อคืนมึงได้ออกไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าแต่คุณภูมิเองก็ตอบว่าเปล่าครับแล้วก็ถามกลับมาด้วยว่ามีอะไรในตอนนั้นคุณกันเองก็ไม่รู้นะครับว่าจะตอบเพื่อนยังไงดีก็เลยไม่ได้บอกอะไรเพื่อนไป หลังจากที่เก็บเต็นท์กันหมดแล้วครับคุณกันกับเพื่อนๆเนี่ยก็ลงมาจากจุดกางเต็นท์ และหลังจากเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทุกคนก็มองหาพี่เจ้าหน้าที่คนนั้นครับคนเดียวกันกับเมื่อวานที่มาตรวจความเรียบร้อยแล้วก็คอย take care พวกคุณกัน กะว่าจะลาแกกลับแล้วก็ขอบคุณแกที่แกช่วยดูแลและก็แนะนำจุดกางเต็นท์ให้ แต่พอลงมาที่ป้อมเจ้าหน้าที่ครับพี่เจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยแกก็ไม่ได้อยู่แล้วเหมือนกับว่าแกเปลี่ยนกะหรือว่าเปลี่ยนเวรอะไรทำนองนั้นแต่ในตอนที่ลงมาที่ลานจอดรถครับพวกคุณกันเนี่ยดันเห็นพี่เจ้าหน้าที่คนนั้นกำลังนั่งดื่มเครื่องดื่มชูกำลังอยู่ที่ร้านค้าข้างๆลานจอดรถคุณกันกับเพื่อนก็เลยถือโอกาสไปลาแกกลับครับและตอนที่ลาแกกลับเนี่ยแกก็ถามกลับครับว่าหลับสบายหรือเปล่า และพี่เขายังบอกอีกนะครับว่าทีหลังมากางเต็นท์เนี่ยให้มาแต่หัววันหน่อยจะได้จองมุมกางเต็นท์ดีๆแล้วก็ได้วิวดีๆเพราะว่ามาช่วงเย็นแบบนั้นเนี่ยคนอื่นเขาก็จองที่กันไปหมดแล้ว คุณกันในตอนนั้นก็เลยแอบถามแยบๆแกไปครับ ว่าเมื่อคืนตอนดึกๆพี่กับเพื่อนๆมาเดินตรวจด้วยหรอ เท่านั้นแหละครับทุกคนก็หันมามองที่คุณกันหมดเลยรวมถึงลุงที่ร้านค้าที่นั่งคุยอยู่กับพี่เจ้าหน้าที่ด้วยครับคือจริงๆแล้วคุณกันเองเขาก็รู้ครับว่าเมื่อคืนเนี่ยไม่ใช่พี่เจ้าหน้าที่อย่างแน่นอนคือพูดไปทีเล่นทีจริงครับเผื่อมีคนเคยเจอแบบเดียวกัน และพอสิ้นเสียงคำพูดของคุณกันลุงที่ร้านค้าเขาก็พูดขึ้นมาว่า นั่นไงโดนกันอีกแล้ว คุณกันเองก็เลยถามไปครับว่าโดนอะไรพี่เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วจุดกางเต็นท์ตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ให้ขึ้นไปกางนานแล้วเพราะว่ามีคนมาแจ้งเรื่องแปลกๆที่ป้อมบ่อยทางสถานที่กางเต็นท์ก็เลยลงความเห็นกันว่าหลังจากทำบุญใหญ่ประจำปีจะเปิดให้ขึ้นไปกางเต็นท์จุดนั้นอีกครั้งแต่จุดนั้นในตอนนี้เนี่ยให้งดการเข้าไปกางเต็นท์ก่อน เพราะว่าจุดกางเต็นท์เก่าตรงนั้นสมัยก่อนมันเป็นฐานที่ตั้งของคอมมิวนิสต์ ซึ่งพี่เจ้าหน้าที่เองเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องฐานที่ตั้งนี้มากนักนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพี่เขายังเด็กมากและตรงจุดนั้นเนี่ยหากเดินเข้าไปลึกหน่อยก็ยังจะคงพอเห็นซากเก่าๆของฐานที่ตั้งได้อาจจะเป็นพวกปลอกกระสุนเก่าอะไรทำนองนั้นซึ่งเรื่องแปลกๆที่คนเคยเจอเนี่ยส่วนมากแล้วคนที่ไปกางจุดนั้นถึงเขาจะไม่ได้เจอกันทุกคนแต่ส่วนใหญ่ก็จะเจอกันอยู่บ้าง คือนักท่องเที่ยวบางคนเขาจะเห็นคนเดินไปเดินมาที่จุดกางเต็นท์ตรงนั้นบางคนก็ได้ยินเสียงกระสุนปืนตกบ้างหรือบางคนก็ได้ยินเสียงปืนยิงกันอะไรทำนองนั้นและถึงเรื่องตรงจุดนั้นจะไม่ได้เจอกันทุกคนแต่นักท่องเที่ยวบางคนเขากลัวไงเพราะว่าบางทีเขาได้ยินเสียงปืน เขาอาจจะไปร้องเรียนหน่วยงานรัฐอื่นๆจนวุ่นวายกันใหญ่ทางสถานที่ตรงนี้เนี่ยก็เลยขอปิดเอาไว้ก่อนดีกว่า ในตอนที่คุณกันได้ยินแบบนั้นครับจะว่าหายสงสัยก็หายสงสัยหรือว่าจะบอกว่าคาใจก็ยังมีเรื่องคาใจอยู่ครับเพราะว่าตัวคุณกันเองเขาไม่รู้ครับว่าสิ่งที่ตัวเองมองเห็นเนี่ยมันเป็นความฝันหรือว่าความจริงแต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่คุณกันมั่นใจครับ คือพวกคนเหล่านั้นที่คุณกันเห็น น่าจะเป็นวิญญาณของทหารในค่ายนั้นอย่างแน่นอนเพราะว่าท่วงท่าและการก้าวเดินอย่างมีระเบียบของพวกเขามันเหมือนกับคนที่เคยถูกฝึกมาแล้วถึงจะไม่ได้เป๊ะถึงขนาดทหารในค่ายที่คุณกันเคยเห็นมาก็เถอะแต่มันมีความเรียบร้อยเกินกว่าคนปกติจะเดิน และหลังจากเรื่องที่คุณกันเจอครับคุณกันเองก็ติดใจในการกางเต็นท์ตั้งแคมป์ไปเลยถึงครั้งแรกนี้คุณกันจะโดนผีหลอกก็เถอะแต่บรรยากาศยามเช้าในตอนที่พระอาทิตย์ส่องมันทำให้คุณกันได้เห็นธรรมชาติและก็เห็นอะไรใหม่ๆมากกว่าการเมาแล้วก็หลับไป จนตื่นมาอีกทีก็ตอนเช้าแล้วก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรม ท้ายที่สุดนี้คุณกันเองเขาก็บอกครับคุณกันเขาบอกว่าตัวเขาเองก็ไม่รู้ครับว่าทหารที่เห็นเนี่ยเขาต้องการอะไรจากตัวคุณกัน หรือตัวพวกเขาเองอาจจะแค่กำลังทำหน้าที่ของพวกเขาอยู่และตัวคุณกันเองดันไปสามารถมองเห็นพวกเขาได้ และการที่คุณกันรอดมาได้โดยปลอดภัย มันอาจจะเป็นเพราะว่าสายสิญจน์หรือว่าด้ายแดงของพี่เจ้าหน้าที่คนนั้นที่พี่เขาเอามาผูกไว้ให้ที่ขาเต็นท์ก็ได้ครับเพราะว่าตอนนั้นถึงคุณกันจะเมาแต่คุณกันจำได้ครับว่าพี่เขาบอกว่าด้ายเส้นนี้เนี่ยเอาไว้กันอาถรรพ์ต่างๆจากป่า อย่างแรกเลยครับคุณผู้ฟังในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยถึงเรื่องการเมืองในประเทศเราตอนนี้มันจะร้อนแรงมากๆแต่ว่าคลิปนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องคอมมิวนิสต์เลยซึ่งเรื่องคอมมิวนิสต์เนี่ยผมต้องบอกตรงๆครับในเรื่องคอมมิวนิสต์ที่กำลังดังในช่วงนั้นเนี่ยตัวผมเองยังเป็นวุ้นอยู่เลยครับไม่ได้รู้เรื่องเลยว่ามันคืออะไรและสถานที่ตั้งมันอยู่ตรงไหนคอมมิวนิสต์มีความหมายกับประเทศไทยยังไงจุดนั้นผมไม่รู้จริงๆครับเพราะฉะนั้นครับท้ายคลิปของคลิปวิดีโอนี้ครับเรามาสรุปเรื่องราวของคุณกันเท่านั้นดีกว่า ผมเห็นหลายคนแล้วนะครับนักท่องเที่ยวที่ไปตั้งแคมป์หรือว่าไปท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์พอไปแล้วก็จะติดใจยาวคุณกันเองก็เป็นหนึ่งในนั้นครับเพราะว่าบรรยากาศเนี่ยมันเหมาะสำหรับการนั่งดื่มแล้วก็พักผ่อนจริงๆส่วนสถานที่ตรงนั้นครับผมคิดว่านะคุณผู้ฟังมันอาจจะเป็นค่ายตั้งแคมป์หรือว่าเป็นแบบค่ายคอมมิวนิสต์เก่าจริงๆนั่นแหละตามที่พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกและจุดนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเคยเป็นสนามรบนะเพราะว่ามันมีปลอกกระสุนเก่าหรืออาจจะเป็นสนามซ้อมหรือมันอาจจะเป็นจุดที่เคยปะทะกันระหว่างคอมมิวนิสต์กับเจ้าหน้าที่จนพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเกิดการสูญเสียมากมาย แน่นอนล่ะคุณผู้ฟังสิ่งที่คุณกันเห็นผมคิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณอย่างแน่นอน 100% อาจจะเป็นวิญญาณของคอมมิวนิสต์ที่อยู่ตรงนั้นครับที่เคยอยู่ในค่ายเก่าและอาจจะเกิดเหตุปะทะกันกับเจ้าหน้าที่จนเขาล้มหายตายจากไปแน่นอนล่ะคุณผู้ฟังการตายแบบผิดธรรมชาติแบบนี้ครับเขาเรียกว่าการตายโหงเหมือนกันนะและคนที่จากไปแบบนั้นครับบางทีเนี่ยผมคิดว่าเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวก็เป็นได้เพราะว่าบางส่วนเขาก็ยังคงอยู่กับหน้าที่ของเขาที่เขาจำเป็นต้องทำครับอย่างเรื่องราวที่คุณกันเจอครับคือเห็นเขาเหมือนกำลังวิ่งเป็นกลุ่มเนาะมันคล้ายกับการลาดตระเวนของทหารเหมือนกันนะคุณผู้ฟังและยิ่งไปกว่านั้นตอนคุณกันตื่นขึ้นมาเจอเนี่ยคุณกันเองก็ไม่รู้ครับว่าคุณกันฝันหรือว่าคุณกันเห็นด้วยตาของตัวเองอาจจะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างครับแต่ถ้าถามผมผมคิดว่าคุณกันอาจจะฝันก็ได้นะคือฝันในจุดนั้นครับกันไปเห็นเรื่องราวของพวกเขาเห็นสิ่งที่พวกเขาจำเป็นจะต้องทำในทุกๆวันคือการเดินลาดตระเวนค่ายของเขานั่นเองครับผมเคยได้ยินมาเหมือนกันนะคือเราอยู่ในจุดไหนเนี่ยพลังงานในจุดนั้นมันจะซึมซับเข้าหาเราไง อาจจะเป็นไปได้ครับที่คุณกันอาจจะฝันเห็นพวกเขาและเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าหลังจากที่พวกเขาจากโลกใบนี้ไปตัวพวกเขาเองก็ยังคงทำหน้าที่ของพวกเขาตลอดมา และคุณผู้ฟังเองล่ะครับคิดว่าสิ่งที่คุณกันเจอเนี่ยคือดวงวิญญาณของคอมมิวนิสต์พวกนั้นหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงครับสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็แชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการเพียงเท่านี้ครับมันจะเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับคลิปวิดีโอของพวกเราให้พวกเราได้มีสมาชิกใหม่ๆเข้ามามองเห็นแล้วก็เข้ามารับชมกันมากขึ้นและสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ